สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาปลูกกล้วยไม้ที่ชื่อว่าฟาแลนนะคะ เป็นกล้วยไม้ที่ครูแดงทดลองปลูกมาแล้ว1ปีปรากฏว่า มีดอกทั้งปีเลยนะคะ ต้นก็ไม่พอแพงเห็นไหมคะ มีหลากหลายสี มีดอกจำนวนมาก ช่อหนึ่งบานเนี่ย มีอยู่ต้นหนึ่งของครูแดงเมื่อปีที่แล้ว บานทั้งปีนะคะ คือทีละดอกสองดอกมีหลายช่อ นี่อันนี้เป็นชุดใหม่นะคะ รู้จักครูแดงก่อน เป็นครูเกษียณแล้วค่ะ ชอบปลูกดอกไม้ ชอบทำอาหาร ก็ได้เปิดช่องภิรมย์ปลูกต้นไม้ขึ้นมานะคะ มาดูกันว่าวันนี้ครูแดงอาจจะพามาดู ต้นฟาแลนนะคะ นี้เป็นต้นปีที่แล้ว นี่ไหมคะ เขามีลายช่อ เขามีแขนงด้วยนะคะ มี ยอดใหม่ขึ้นมา ครูแดงตัดไปชำแล้ว1ยอดนะคะ พร้อมดอก นี่เป็นต้นปีที่แล้วเลี้ยงด้วยถ่านนะคะ แล้วก็ใส่กระถางเซรามิก วันนี้ครูแดงจะพามาปลูกต้น เล็กๆ เขาเรียกว่าไม้นิ้วนะคะ ราคาไม่แพง แต่ว่าในขั้นตอนการที่เขาเอามาส่งเนี่ย เขาคงจะติดกับตัวที่เขาปลูกอยู่แล้ว ทำให้รากเนี่ย มันเกิดการเสียหายนะคะ พอได้มาแล้วครูแดงก็แช่น้ำให้เขาสดชื่นนะคะ ส่วนที่ รากเสียๆเนี่ยต้องตัดทิ้งนะคะ เพราะว่าจะทำให้เขาเน่า ก็พอมาแช่น้ำไว้สักคืนหนึ่งเนี่ย อันนี้แช่ไว้คืนหนึ่ง ก็ทำให้เขาสดชื่นขึ้นนะคะ ก็มาแช่ไว้ไม่ให้ แช่ไปที่ใบนะคะ แค่รากแล้วก็วัสดุปลูกเขาแค่นั้น วันนี้วัสดุปลูกเนี่ยจะใช้ กาบมะพร้าวผสมกับถ่านนะคะ จะมีความชื้นมากหน่อย ก็จะปลูกได้ทั้งสองอย่างนะคะ ตะกร้านี่จะเป็นตะกร้าที่ เป็นปลูกกล้วยไม้มีรูหน่อย ชุดนี้จะใช้แขวนนะคะ เนื่องจากปัญหาของ บ้านครูแดงคือใกล้สวนจะมีพวกหอยทากเยอะ พอเราวางไว้กับพื้นเนี่ยหอยทากก็จะชอบทั้งใบทั้งดอกนะคะ เลยต้องเล็กๆนี่ต้องเอาแขวนไว้ก่อน จะใส่ลวดก่อนหรือใส่ที่หลังก็ได้นะคะ ลวดก็หักซะก่อนให้เขา มีความเท่ากันแล้วถึงจะมาใส่ ชุดนี้เนี่ยครูแดงซื้อจากเพจนะคะ เพจนี้ มีรีวิว คนซื้อกันเยอะนะคะ เขาก็ราคาไม่แพง มีไม่กี่เพจนะคะ ก็ลองไปหาดู แค่พิมพ์ว่า กล้วยไม้ฟาแลนแบบนี้นะคะ ก็จะขึ้นมาแล้ว อย่างครูแดงชอบก็เลยจะต้องซื้อต้นเล็กๆมาปลูกเข้าไว้ เพราะราคาเนี่ย แค่30 บาทนะคะ ต่อต้น นะเราปลูกไว้ปีหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีให้เราละ แต่ว่าถ้าเราไปซื้อต้นใหญ่ที่มีดอกเลยเนี่ยก็สวยเลยนะคะ แต่ว่า ราคาแพงถ้าเขาขายปลีกเนี่ยก็ต้นละ400 300 400นะคะ อันนี้เราก็เอามาปลูกง่ายๆเลย แต่ว่ากาบมะพร้าวเนี่ยต้องแช่น้ำไว้1คืนนะคะ เพื่อให้เขาชุ่มน้ำแล้วก็เอาสารที่มัน ไม่ดีต่อพืชเอาออกไป นะแช่น้ำแล้วเราก็เอาขึ้นจากน้ำ แบบนี้แล้วก็มีผสมถ่านเล็กน้อยนะคะ ก็มีหลายคนพูดเกี่ยวกับฟาแลนว่าต้องเลี้ยงอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แดงทดลองเลี้ยงเองเนี่ยสามารถรดน้ำได้ทุกวัน เขาก็ไม่เน่านะคะ ถ้าเป็นวัสดุประเภทนี้หรือแม้กระทั่งถ่านเนี่ยรดน้ำได้ทุกวัน เขาก็จะโต ใส่ปุ๋ย3เดือนได้ ขี้วัวน้ำขี้วัวก็ใส่ได้ นี่นะคะเนี่ยค่ะ เขาก็ต้นเล็กๆแบบนี้ ปีหนึ่งเขาก็จะมีดอกละ ถ้าใครชอบก็ราคาเซฟเงินหน่อยก็ซื้อ ไม้นิ้วแบบนี้มาปลูกนะคะ หรือจะเอาไปติดต้นไม้เลยก็ได้ เอาไปปลูกลงต้นไม้เขาก็จะ สวยเลยนะคะ ปีหน้าก็จะมีดอกแล้วก็มีดอกยาวๆ ถ้าเลี้ยงดีๆเนี่ย เขาก็จะมีหลายช่อ แล้วก็มีดอกทั้งปี เป็นกล้วยไม้ที่มีเสน่ห์นะคะ พวกไม้กล้วยไม้หวายอะไรเนี่ยครูแดงก็ชอบปลูก ก็ต้องดูแลดีๆแล้วถึงจะมีดอก แต่อันเนี้ยเราดูแลทั่วไปเนี่ย มันก็มีดอกบานตลอดปีนี่ตัวนี้คือตัวปัญหา กลางคืนก็มาแล้วนะคะเนี่ยกัดเป็นรูเนี่ยถ้าบ้านใครมีเยอะเนี่ยก็ต้อง จับแขวนแบบนี้นะคะ นี่ครูแดงปลูกเสร็จแล้วก็จับแขวนแบบนี้ ใต้แสลมนะคะเขาไม่ชอบแดด ใต้แสลม 50% แล้วก็ รดน้ำด้วยสายยางทุกวัน เนี่ยเขาก็เริ่มงามแล้วนะคะ อันนี้ปลูกมาได้ อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ เพราะว่าครูแดงก็จะลงคลิป เนี่ยเขาก็สดใสดี ปีหน้าเขาก็จะมีแล้วนะคะ อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งข้างๆนี้นะคะ ต้นนี้ครูแดงแยกของต้นครูแดงเอง มีดอกมาด้วยเขาก็ไม่เหี่ยวนะคะ เขาก็จะมีรากใหม่ ชุดนี้เป็นชุดที่ซื้อมา ก่อนหน้านี้พร้อมมีดอกเลยนะคะ ชุดนี้พอมาปลูกได้สักพักหนึ่งก็ เขาก็มีดอกอันนี้ติดโต มีดอกมาพร้อมเลยนะคะ แล้วก็ทยอยบาน ต้นนี้ก็ราคา ประมาณ100นะคะ นี่ก็มีดอกเชยชมได้เลย ปีนี้เลย แต่ว่าถ้าใครต้องการที่ว่า จะเลี้ยงไปแล้วก็มีดอกเนี่ยก็ราคา 30 กว่าบาทเนี่ยก็ได้แล้ว วันนี้มาแนะนำนะคะว่าใครที่ชอบฟาเลน ชอบกล้วยไม้ประเภทนี้มีดอกให้เราทั้งปีเลย บางชนิดมีหอมนะคะ นี่บานแล้วอันนี้เนี่ย เริ่มบานมีสีเหลืองสวย นี่เป็นดอกกลางขนาดกลางนะคะ นี่สีชมพู เขาก็ทยอยบานไปเรื่อยๆ แล้วก็ช่อหนึ่งเนี่ยประมาณ3เดือนบานอ่ะ 3 เดือนน่ะ เข้าไปดูก็ชื่นใจนะคะว่า คือมีดอกให้เราดูทุกวัน นี่ก็พามาดูอีกต้นหนึ่งซึ่ง ต้นนี้ก็เลี้ยงเขาไว้ เห็นรากเขาไหมคะ นี่ กระถางเนี่ยถ้าเป็นกระถางมีรูแล้วก็ใส่แค่ว่า มะพร้าวสับนะคะ แต่ว่าต้องฉีดปุ๋ยนะคะอันนี้มีแดงมีปุ๋ยน้ำของกล้วยไม้ทั่วไปเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นต้นของปีที่แล้ว นี่มี1ช่อ มี 3-4 ช่อนะคะ แต่ว่า ช่อเขาจะเล็กไม่เหมือนกับที่เขาเลี้ยงขายโดยเฉพาะเราเลี้ยงก็ได้ช่อประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ให้ปุ๋ยตามเวลาตามอะไรเขา เราเลี้ยงเพื่อว่าจะ ดูความสวย ก็ตามสภาพเรา ก็จะได้เชยชมแล้วก็ดอกเล็กหน่อยนะคะ หนึ่งกิ่งแล้วเขาก็แยกช่อมาอีกนะคะอันเนี้ย พอเขาบานแล้วคงจะสวย สีออก ม่วงนะคะ นี่เป็นพันธุ์ดอกใหญ่ ที่เอามาติดต้นไม้เข้าไว้ จ้า ลองปลูกกันนะคะ ลองหาซื้อมา พบกันใหม่คลิปหน้าจากครูแดงปลูกต้นไม้นะคะ สวัสดีค่ะ